ไปเก็บเห็ดจ้า ไปสเองฮัลโหลไปไหนกันคะ นี่ก็จะเป็นป่าที่เราเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนน้ำมันปาล์มนะคะ เห็ดมันก็จะออกนี่ อันนี้ที่เขาเอามาทิ้งไว้นะคะ ที่น้ำมันปาล์มเนาะไปละ
ไปกินข้าว
ไปไหนคะอาเฮียอาเฮีย
ไม่รู้
อาเฮียอาเฮียจะไปเก็บเห็ดค่ะฮัลโหล แล้วผมเรียนจะบอกนี่ก็จะเป็นป่าที่เราเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนน้ำมันปาล์มนะคะ เห็ดมันก็จะออกนี่ อันนี้ที่เขาเอามาทิ้งไว้นะคะ ที่น้ำมันปาล์มเนาะไปละนี่ เก็บเอาดอกเล็กแบบนี้เนาะ ก็อร่อยนะดอกเล็กแบบนี้เอาไปผัดแล้วก็ไปทำแกงก็อร่อย นี่ ทุกคน นี่ ได้อยู่นะ นี่ค่ะอันนี้เก็บเห็ดกันนะคะ ฮัลโหลจะไปไหนกันคะ ไปเก็บเห็ดจ้า ไปสเองฮัลโหลไปไหนกันคะ นะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะตะมุตะมิทุกคนเห็ดเยอะมาก นี่ค่ะ ยุงก็เยอะเห็ดก็เยอะ โหกินไป10 ตัวแล้วนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็ดค่ะ มาตรงนี้มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีค่ะนี่ค่ะ เห็ดกำลังออกเลย ตรงที่เราไปอันนั้นไม่มี แต่ตรงนี้มี มีเล็กๆนี่ค่ะนี่ทุกคน เอามาเอาหมดแล้วนะดอกใหญ่เราก็จะเก็บเอาดอกเล็กแบบนี้เนาะ ทุกคนเราก็กำลังขับรถจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะทุกคนก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะเพราะมันอยู่ในป่านะคะ ก็วันที่สองยังกู
ไปกินข้าว
ไปไหนคะอาเฮียอาเฮีย
ไม่รู้
อาเฮียอาเฮียจะไปเก็บเห็ดค่ะฮัลโหล แล้วผมเรียนจะบอกนี่ เก็บเอาดอกเล็กแบบนี้เนาะก็อร่อยนะดอกเล็กแบบนี้เอาไปผัดแล้วก็ไปทำแกงก็อร่อย นี่ ทุกคน นี่ ได้อยู่นะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าที่เราเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนน้ำมันปาล์มนะคะ เห็ดมันก็จะออกนี่ อันนี้ที่เขาเอามาทิ้งไว้นะคะ ที่น้ำมันปาล์มเนาะไปละค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะคะไปเก็บเห็ดค่ะได้แค่นี้นะคะ ได้กระทงนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะ
你给我继续。
เก็บป๊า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 ลูกผมนะคะผมมีที่ปะ ทุกคนเยอะมาก นี่ค่ะ เห็ดตกมามันก็จะแบบว่ามีเชื้อราขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเห็ดค่ะ นี่ปกติมันจะมีเยอะมากๆเลย อันนี้คนเขาน่าจะมาเก็บก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ มาตรงนี้มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีค่ะนี่ค่ะ เห็ดกำลังออกเลย ตรงที่เราไปอันนั้นไม่มี แต่ตรงนี้มี เขาไปใส่งานโรงงานผลิตเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีกากใยที่มันเศษเหลือๆอยู่เนาะ แล้วเขาก็จะเอามาทิ้งมาแบบนี้ค่ะ ทุกคน เขาจะทิ้งเอาไว้เป็นกองเป็นกองแบบนี้เนาะ แล้วพอฝนทุกคนเราก็กำลังขับรถจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะทุกคน ก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะเพราะมันอยู่ในป่านะคะ ก็วันที่สองยังกู
เดี๋ยวเราจะไป
ก็เจอเห็ดแล้วนะคะนี่ค่ะมีเยอะมากเลย
哦，妈咪那边还少一个。
โอเค
ไปกินข้าว
ไปไหนคะอาเฮียอาเฮีย
ไม่รู้
อาเฮียอาเฮียจะไปเก็บเห็ดค่ะฮัลโหล在后面的吗มาตรงนี้มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีค่ะนี่ค่ะ เห็ดกำลังออกเลย ตรงที่เราไปอันนั้นไม่มี แต่ตรงนี้มี ทุกคนเราก็กำลังขับรถจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะทุกคนก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะเพราะมันอยู่ในป่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะคะไปเก็บเห็ดค่ะได้แค่นี้นะคะ ได้กระทงนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนเราก็กำลังขับรถจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะทุกคนก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะเพราะมันอยู่ในป่านะคะ
ไปกินข้าว
ไปไหนคะอาเฮียอาเฮีย
ไม่รู้
อาเฮียอาเฮียจะไปเก็บเห็ดค่ะฮัลโหล在后面的吗ฮัลโหลวันนี้ก็มีแต่จะนอนอย่างเดียว นี่ค่ะ เก็บมัน เยอะมากเลย นี่อันนี้แค่ตะกร้าแรกนะ นี่ค่ะสวยทุกคนเราก็กำลังขับรถจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะทุกคนก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะเพราะมันอยู่ในป่านะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้มีค่ะ
哇！
ทองนางเก็บบอก ทองเก็บบอกบอกสิเนี่ย
可以吗？
นี่ค่ะ
我进罢了。
เดี๋ยวเราจะไปเจอเห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะมากเลย
哇，妈咪那边还少一个。
โอเค อาจารย์ 这个是辣条ไหม辣条我以叫辣条ไหม这个
也是可以的。
เดี๋ยวเราจะไปเจอเห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะมากเลย
哇，妈咪那边还少一个。
โอเค เก็บเห็ดกันนะคะ ฮัลโหลจะไปไหนกันคะ ไปเก็บเห็ดจ้า ไปส่วนเองฮัลโหล ไปไหนกันคะ อันนี้นะคะ ก็พอเอาไปกิน <laughs> มันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเขามาเอาหมดแล้วอ่ะเสียดายจังเลยเนี่ย เพราะว่า เนาะฝนตกแล้วมันก็ขึ้นเยอะไงนะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะตะมุตะมินี่ เก็บเอาดอกเล็กแบบนี้เนาะก็อร่อยนะดอกเล็กแบบนี้เอาไปผัดแล้วก็ไปทำแกงก็อร่อย นี่ ทุกคน นี่ ได้อยู่นะนี่ค่ะนี่ค่ะ ยุงก็เยอะเห็ดก็เยอะ โหกินไป10 ตัวแล้วนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะนี่ค่ะ เห็ดค่ะ เก็บเห็ดกันนะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะตะมุตะนี้นะคะ ก็พอเอาไปกิน <laughs> มันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเขามาเอาหมดแล้วอ่ะเสียดายจังเลยเนี่ย เพราะว่า เนาะฝนตกแล้วมันก็ขึ้นเยอะไง
你给玩继续。
给爸爸，爸爸，我们的话，我们去吧。
ทุกคนเยอะมาก นี่ค่ะเห็ดตกมามันก็จะแบบว่ามีเชื้อราขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเห็ดค่ะ นี่ปกติมันจะมีเยอะมากๆเลย อันนี้คนเขาน่าจะมาเก็บก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ มาตรงนี้มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีค่ะนี่ค่ะ เห็ดกำลังออกเลย ตรงที่เราไปอันนั้นไม่มี แต่ตรงนี้มี
你给我继续。
เก็บป๊าป๊าป๊าลูกมันนะคะมีใช่ปะ ทุกคนเยอะมาก นี่ค่ะเห็ด นี่ค่ะ เมื่อกี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้
哇！
ทองนางเก็บบอก ทองเก็บบอกบอกสิเนี่ย
可以吗？
นี่ค่ะ
我去罢了。
นี่เป็น ที่小香菇先ค่ะทุกคนเรามาก็ไม่มีแล้วมีแต่นิดเดียวเองนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะคะไปเก็บเห็ดค่ะได้แค่นี้นะคะ ได้กระทงนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะ
你给我继续。
เก็บป๊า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 ลูกมันนะคะมีใช่ปะ ทุกคนเยอะมาก นี่ค่ะเห็ด นี่ค่ะ เมื่อกี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้
哇！
ทองนางเก็บบอก ทองเก็บบอกบอกสิเนี่ย
可以吗？
นี่ค่ะ
我去罢了。
เดี๋ยวเราจะไปเจอเห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะมากเลย
哦，妈咪那边还少一个。
โอเค ฮัลโหล คนนี้ก็มีแต่จะนอนอย่างเดียว นี่ค่ะ เมื่อกี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้
哇！
ทองนางเก็บบอก ทองเก็บบอกบอกสิเนี่ย
可以吗？
นี่ค่ะ
我去罢了。
ไปกินข้าว
ไปไหนคะอาเฮียอาเฮีย
ไม่รู้
อาเฮียอาเฮียจะไปเก็บเห็ดค่ะ ฮัลโหล แล้วผมเรียนจะบอกเขาไปใส่งานโรงงานผลิตเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีกากใยที่มันเศษเหลือๆอยู่เนาะ แล้วเขาก็จะเอามาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ทุกคน เขาจะเอาทิ้งเอาไว้เป็นกองเป็นกองแบบนี้เนาะ แล้วพอฝน มาตรงนี้มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีค่ะนี่ค่ะ เห็ดกำลังออกเลย ตรงที่เราไปอันนั้นไม่มี แต่ตรงนี้มี นะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะตะมุตะนี้นะคะ ก็พอเอาไปกิน <laughs> มันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเขามาเอาหมดแล้วอ่ะเสียดายจังเลยเนี่ย เพราะว่า เนาะฝนตกแล้วมันก็ขึ้นเยอะไงนะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะตะมุตะนี้นะคะ ก็พอเอาไปกิน <laughs> มันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเขามาเอาหมดแล้วอ่ะเสียดายจังเลยเนี่ย เพราะว่า เนาะฝนตกแล้วมันก็ขึ้นเยอะไงตกมามันก็จะแบบว่ามีเชื้อราขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเห็ดค่ะ นี่ปกติมันจะมีเยอะมากๆเลย อันนี้คนเขาน่าจะมาเก็บก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ นะ นะคะ นี่ก็จะมีแค่ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีลูกเล็กเนาะ ตะมุตะมิ ฮัลโหล คนนี้ก็มีแต่จะนอนอย่างเดียว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยุงก็เยอะ เห็ดก็เยอะ โห กินไป 10 ตัวแล้วนะ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็ดค่ะ เก็บเห็ดกันนะคะ มาก นี่ ทุกคน เห็ดเยอะมาก ตกมามันก็จะแบบว่ามีเชื้อราขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเห็ดค่ะ นี่ ปกติมันจะมีเยอะมากๆเลย อันนี้คนเขาน่าจะมาเก็บก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ นี่ก็จะเป็นป่าที่เราเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนน้ำมันปาล์มนะคะ เห็ดมันก็จะออกนี่ อันนี้ที่เขาเอามาทิ้งไว้นะคะ ที่น้ำมันปาล์มเนาะ เวลาตกมามันก็จะแบบว่ามีเชื้อราขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเห็ดค่ะ นี่ ปกติมันจะมีเยอะมากๆเลย อันนี้คนเขาน่าจะมาเก็บก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ มีเล็กๆนี่ค่ะ นี่ทุกคน เอามาเอาหมดแล้วนะ ดอกใหญ่ เราก็จะเก็บเอาดอกเล็กแบบนี้เนาะ ทุกคน เห็ดเยอะมาก